สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Learn and Share สื่อ IT สร้างสรรค์สไตล์ครูทิพย์นะคะ ซึ่งครูทิพย์เนี่ยก็ได้จัดทำคลิปดีๆค่ะ มานำเสนอเป็นการแบ่งปันความรู้ร่วมกันนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็จะเป็นการแนะนำในเรื่องของการบันทึกเสียงนั่นเอง ตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งจนถึง อี พี ที่สามนะคะก็จะเป็นเรื่องของการใส่เสียงเพลงปกติเนี่ยค่ะแต่ในส่วนของ อี พี นี้เราจะมาทำการนำเสียงเสียงภาคบรรยายของเราเนี่ยใส่ในงานของเราด้วยนะคะเดี๋ยวมาชมพร้อมกันเลยค่ะหลังจากที่คุณครูเนี่ยทำการเปิดโปรแกรมเข้าโปรแกรมเข้ามานะคะเขาก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็กด cancel ออกไปแล้วไปที่เมนูไฟล์แล้วเลือกคำว่า open ค่ะวันนี้คุณครูทิพย์จะทดสอบโดยใช้ VTR ที่เราทำไปก่อนหน้านี้นะคะก็เลือกตัวนี้ จากนั้นก็ทำการเปิดขึ้นมา ทีนี้เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันนะคะว่า บอกได้เลยค่ะง่ายนิดเดียวนั่นเองอ่ะสมมติว่าคุณครูทิพย์อ่ะจะเริ่มพากเสียงตัวเองอ่ะตั้งแต่ตรง VTR ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ตรง สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยค่ะ คุณครูก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะปุ๊บนี่เขาจะเข้าหน้าต่างอันนี้ใช่ไหมคะแล้วในหัวข้อเขาจะขึ้นคำว่า Slide Sound นี่สิ่งที่คุณครูทิพย์พูดถึงคืออยู่ตรงนี้ค่ะจะมีรูปไมค์และคำว่า Record นะคะเดี๋ยวเราลองมาพากเสียงมาพร้อมกันค่ะ นี่เขาจะมีเสียงประมาณนี้ใช่ไหมคะพอตรงนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยตรงนี้จะเป็นบอกเราว่าเสียงที่เราทำการบันทึกไปแล้วจะไปเก็บที่ไหนนะคะเราก็มาตรงคำว่า browse เลยค่ะอย่างของครูทิพย์เนี่ยคุณครูทิพย์ก็จะไปเก็บในอันเดียวกันที่เราทำการสร้างไว้นี่อยู่ใน sound แล้วกัน คุณครูทิพย์ก็จะตั้งเป็น test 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 หนึ่งซิศูนย์หนึ่งประมาณนี้ค่ะเราตั้งชื่อไฟล์ก่อนแล้วก็ตอบ save นะคะจากนั้นค่ะในส่วนของ Record using ตัวนี้เขาหมายความว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรในการบันทึกนะคะอย่างของครูทิพย์มาครูทิพย์ใช้ไมโครโฟนค่ะชื่อตรงนี้ซึ่งแต่ละตัวของอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเครื่องของคุณครูนะคะก็เลือกเข้าไปค่ะคราวนี้ในส่วนของการ Record เนี่ยถ้าเสียงเราอยู่ประมาณครึ่งครึ่งอย่างเงี้ยก็ถือว่าเสียงดังพอสมควรค่ะแต่ถ้าเกิดน้อยลงเนี่ยคุณครูก็ต้องเพิ่มเสียงในการพูดนะคะอ่ะเดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันค่ะคุณครูทิพย์ทดสอบนะคะ กด Record เลย สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะใน VTR สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยคุณครูทิพย์ก็จะ มีการทดสอบใช้ในเรื่องของ VTR งานเกษียณนั่นเองค่ะอ่า stop กดเดินก่อนนี่เสียงเรามาแล้วค่ะเห็นไหมคะแล้วเราสามารถที่จะลองฟังได้กดตรง play ตรงนี้ค่ะ เลย สวัสดีค่ะ นี่ ถ้าสังเกตนะคะ ก็คืออันเนี้ยเขาจะอัดแบบยาวๆอะค่ะ ไปถึงยาวๆเราก็พูดของเราไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถทำการย่อตัวนี้ได้ นี่ตัวนี้ โอเค ตอบโอเคไปก่อนนะคะ เนี่ยเสียงเขาก็จะยืดให้เราแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดเนี่ย เราอัดเสียงอ่ะอาจจะต้องประมาณว่าดูสไลด์ที่เล่นไปในตัวแล้วเราก็พูดไปพร้อมๆกันนะคะ อันนี้ก็คือในกรณีที่เรามาพากย์เสียงทีหลังนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาชมภาพตัวอย่างกันค่ะ เลย สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใน VTR สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย คุณครูทิพย์ก็จะมีการทดสอบใช้ในเรื่องของ VTR งานเกษียณนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอเชิญพบกับ อี พี ที่หนึ่งนะคะ วิธีเว็บวิธีใช้เว็บไซต์
โอเคไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะ คุณครูสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ในงานกิจกรรมของตัวเองได้ ถ้าในกรณีที่แบบว่าเราเนี่ยพากย์บรรยายไปเรื่อยๆค่ะ สังเกตนะคะ ในส่วนของเสียงที่เราพากย์ไปเนี่ยในช็อตสั้นๆเนี่ย เขาก็จะทำการประมวลผลแบบว่าคำนวณให้เราเองเลยค่ะ ว่าเสียงของเราน่าจะหยุดตรงประมาณช่วงไหน แล้วตรงไหนที่เขาจะขึ้นเป็นตัวอื่นนะคะสำหรับ อี พี นี้ครูทิพย์ก็ขอแนะนำเพียงแค่นี้ค่ะ ยังไงฝากกดตามใน อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะ ยังไม่จบค่ะ ทีเด็ดยังมีอยู่ตอนท้ายๆนั่นเอง สำหรับ อี พี นี้ครูทิพย์ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ